สวัสดีค่ะกศนอำเภอวัยยอดภายใต้การบริหารงานของนางอุมาพรมนโนพิรมผู้อำนวยการกศนอำเภอวัยยอดขอ,อนําเสนอผลการดําเนินงานของกศนอำเภอวัยยอดประจําเดือนเมษายนพุทธศักราช2565วันที่2เมษายน2565นางนภาจิโรพาสผู้อำนวยการกศนจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต และลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณนะห้องสม,มุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเาเภอวยอดจังหวัดตรังนางมาพรนมโนูพิรมผู้อำนวยการกศนอําเภอวยอด นำบุคลากรจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสืบสารคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในการแข่งขันตอบสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนณห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอห้วยอดจังหวัดตรังระหว่างวันที่7และ8เมษายน2565คณะครูและบุคลากรกศนอำเภอหวยอดศึกษาดูงานณนศะูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัยกศนอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ ห้องสมุดกศนอําเภอเมืองกระบ,บี่และกศน .5D พรีเมียมตำบลปลายพยาอำเภอปลายพยาจังหวัดกระบี่วันที่21เมษายน2565ดรคงปิตจันคจรรองเลขาธิการกศนเป็นประธานมอบประกาศจียบัติผู้สำเร็จการศึกษาในภาคเรียนที่2ปีการศึกษา2564ของนักศึกษากศนอําเภอพุยยอดโดยมีนางนาภาจิโรภาท ผู้อในการกศนจงังหวัดตรังนางอุมาพรมโนพิรมพว่วอนในการกศนอำเภอวยยอดและแขกผู้มีเกียรติพร้อมด้วยบุคลากรกศนอำเภอวยยอดให้การต้อนรับวันที่23เมษายน2565นางอุมาพรมโนพิรมพวูวอนในการกศนอำเภอวยอด รับมอบเกียจิบัตรบุคลากรดีเด่นระดับภาคในสาขาผู้อำนวยการกศนอําเภอดีเด่นจากนายวันลบสังวานานามเลขาธิการกศนณโนะรงแรมเรือรัศดาจังหวัดตรังวันที่25เมษายน2565นางอุมาพรมนุพิรมผู้อำนวยการกศนอําเภอวยอดมอบหมายให้นางสารินีวรรณบวรครูชำนาญการพิเศษนายจรุนแก้วเล็ก ครูอาสาสมัครนางสาวจุรีสิทธิชัยและนางสุนีบุญญาครูกศนตำบลร่วมการนิเทศการจัดการศึกษากศนในค่ายทหารนาศูนย์การเรียนรู้กศนอกองพันทหารราบที่สกรมทหารราบที่15ค่ายพญารัษดานุประดิษฐ์โดยมีนาวาเอกภวดลศิริพงศ์หัวหน้าคณะนิเทศจากหน่วยบัญชาก,การทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพชัยมานิเทศการศึกษากาศกากานในค่ายทหารวันที่25เมษายน2 5 6 5กศนอำเภอยอดร่วมประกวดการแข่งขันบุเพลงพระราชนิพนธ์ในโครงการจิตอาสาของสำนกักงานกศนประจำปี2565กิกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนกักงานกศนณะศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดภูเก็ต โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอ,อันดับสองวันที่28เมษายน2565นางสาวพัทยาพุทธด,ดวงครูกศนตำบลปากแจมได้รับการประเมินกศน 5D ดีพรีเมียมจากนางนภาจิโรภาสผู้อำนวยการกศนจังหวัดตรังนางละอองผู้กลางศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษและ นางสาวพนิดาพุ่มขำศึกษานิเทศชำนาญการณกศนตำบลปักแจมอำําเภอวัายอดจังหวัดตรังนางนารุมนคงนครครูกศนตำบลท่ากิ้วได้รับการประเมินกศนห้าดีพรีเมียมพลัสจากนางนาภาจิโรภาสผู้อำนวยการกศนจังหวัดตรังนางละอ,องผู้กลางศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษและนางสาวพนิดาพุ่มขำศึกษานิเทศชำนาญการณกศนตำบลท่างิ้วอําเภอว่ายอดจังหวัดตรัง